Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้ผมก็มีข่าวที่สำคัญมากๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะข่าวของ Binance ข่าวของเหรียญมีมข่าวของตัว Bitcoin แล้วก็ข่าวของตัว Luna เนาะซึ่งแบบว่าวันนี้ต้องจับตาแล้วก็ฟังให้จบเลยนะถ้าเกิดว่าใครเปิดมาแล้วตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องเตรียมตัวดูคลิปนี้ก่อนค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ข่าวแรกกันเลยเนาะแต่ก่อนอื่นที่ผมจะไปนะครับเดี๋ยวผมขอแวะพาไปดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชมที่ได้ถามมาก่อนนะว่า Pepe Floki เนี่ยมันจะยังขึ้นมีแรงไปต่อหรือเปล่านะซึ่งนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้ตอบไปเนาะว่ามันก็หมดแรงแล้วแหละครับในการเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแต่ก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่แนวโน้มของขาลงในกราฟ4ชั่วโมงนะแล้วก็ Pepe มันก็ กำลังลงมานะครับแล้วก็ Floki ด้วย Floki เนี่ยสามารถลบศูนย์ไปได้แล้วนะครับแต่ก็ลงมาเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ตอบไปประมาณนู่นละช่วงเช้า8โมงนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครหาโอกาสในการเข้านะก็เป็นจังหวะที่ดีนะถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเห็นช่วงที่มาลงมาถูกไหมอันนี้คือเขาลงมาครับแล้วก็พักฐานนะที่ผมบอกว่ามันจะลงมาหน่อยนึงนะครับจากกราฟ4ชั่วโมงแล้วก็จะขึ้นไปประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ลงมาอีกที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันครับว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยมันจะใกล้จะจบหรือยังถ้าเกิดมันยังไม่ใกล้จบก็อย่าเพิ่งเข้านะครับคือรอให้มันแบบยืนยัน confirm ก่อนว่ามันจะจบนะเดี๋ยวผมขอพาไปดูกราฟ4ชั่วโมงนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเห็นไหมว่าเขาลงมาในส่วนของที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเขาจะลงมาตรง4ชั่วโมงเล็กๆตรงนี้นะครับตรงที่เขาจะพักนะครับแล้วพอเขาลงมาปุ๊บตอนนี้มันมีแท่งเขียวมาแล้วเห็นไหมแท่งเขียวเนี่ยมันรอที่จะผลักอยู่ถ้าเกิดว่าแนวโน้มตรงนี้มันสามารถที่จะเอาอยู่ก็หาจังหวะเข้าว่าโอเคเอาอยู่จริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่ก็ต้องรอลงมาข้างล่างเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องมารอดูก็คืออย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรอนะก็รอดูกันไปนะ Pepe เหมือนกันครับอันนี้คือกราฟ Floki เนาะก็คือลักษณะเดียวกันเลยผมขอให้ดูแค่ตัวอันเดียวนะเอาเรามาที่ข่าวแรกนะครับเพราะว่าตอนนี้ IBIT ของ BlackRock นะครับพลิกแซงหน้าตัว GBTC ของ Grayscale กลายเป็นกองทุน Bitcoin ETF ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแบบนี้นะครับทรงค่อนข้างที่จะดีเนาะเพราะปกติแล้วเราจะเจอ Grayscale นี่เทเข้ามาเหลือเกินเพราะเขานี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้กลายเป็น BlackRock ที่ซื้อเข้าซื้อเข้าซื้อเข้าและสามารถที่จะเกทับตัว Grayscale ได้เป็นที่เรียบร้อยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มันช็อกโลกจริงๆนะเพราะว่าตัวกองทุนตัวของ IBTC ของตัว BlackRock เนี่ยสามารถที่จะแซงหน้าตัว Grayscale ได้นะเพราะว่าเงินทุนที่มันสั่งสมแล้วก็ไหลเข้ามาเนี่ยสูงถึง 102.5 ล้านในขณะที่ Grayscale เนี่ยก็มีเงินไหลออกที่มาประมาณ 105 ล้านนะครับซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้ BlackRock เนี่ยถือ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 288,670 มากกว่าตัว Grayscale ที่ถืออยู่เพียง 287,450 ถึงแม้ว่าจะเคยถือ Bitcoin อยู่เยอะถึง 620,000 BTC ในช่วงที่ผ่านมาก็ตาม ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าราชาคนใหม่ของดินแดน Bitcoin ETF ถือกำเนิดขึ้นแล้วนั่นก็คือ BlackRock นะครับ โดยกองทุนของตัว IBIT ของ BlackRock เนี่ยมีมูลค่ารวมที่ 1.968 หมื่นล้าน ในขณะที่กองทุนของตัว Grayscale อยู่ที่ 1.965 หมื่นล้าน ซึ่ง Fidelity อยู่ที่ 1.1 หมื่นล้านนะครับ สิ่งนี้เองครับหลังจากนี้ข่าวของ Grayscale เทขายอาจที่จะไม่มีผลกระทบต่อตลาดโดยรวมแล้วหรือเปล่า เพราะว่า BlackRock เขาก็อุ้มอุ้มมาตลอดเนาะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นการผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันระหว่างเจ้ามือยักษ์ใหญ่ 2 เจ้ามือนะ และถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของ Bitcoin Flow ETF ของวันที่ 28 นะครับ BlackRock ก็ซื้อเข้ามาที่ 102 ล้านนะครับ Grayscale ขายออกไปที่ 105 ล้านนะแล้วก็ยังติดบวกอยู่ที่ 45 ล้าน ก็ลงมาที่เป็นระดับ 10 ล้าน อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ตลาดมันดีเขียวๆ อย่างที่ผมบอกไปคือต้องระดับ100 ล้านขึ้น อันนี้คือถือว่าอย่างน้อยก็ไม่ติดลบอ่ะก็ถือว่าดีนะทีนี้ผมขอพามาอัปเดตความเขียวขจีแบบเขียวปี๋ของ เหรียญมีมแล้วก็คือว่าช่วงนี้หลายๆ คนหรือว่าแฟนคลับของเหรียญมีมก็คงจะดีใจ เพราะว่าเขาบวกขึ้นมาแบบทุกตัวเลยนะคือแบบเปิดตารางขึ้นมานี่เหรียญมีมขึ้นมาแซงหน้าพวกพี่ๆทั้งหมดเลยนะครับแบบบวกกันยับยับเลย 12%ขึ้น 40%ขึ้น 150% 300%ขึ้นคือแบบโหแบบบวกกันอะละอาลามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนเหรียญมีมตัวไหนก็บวกขึ้นมาอาจจะเกิดว่าใครได้กำไรแล้วก็ take profit ออกไปด้วยนะเผื่อว่ามันจะลงมานะครับหรือว่าใครอยากจะเก็บอยากจะถือยาวเหรียญมีมมีความแข็งแกร่ง ไม่ใช่เหรียญมีมใหม่เป็นเหรียญมีมที่แบบเกิดมานานแล้ว อย่างเช่นตัว DOS ตัวชิบะหรือว่าตัวอะไรพวกนี้ที่มันมีความแข็งแกร่งอย่างเงี้ยตัว Bonk Pepe อย่างเงี้ยโอเคอาจที่จะถือนานแบบนั้นก็แล้วแต่นะครับหรือว่าใครจะแบบ ขึ้นมาแล้วขายเอากำไรนะรอเขาย่อแล้วซื้อใหม่มันจะได้จำนวนเหรียญที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าช่วงนี้เข้ามาแรงจริงสำหรับเจ้าเหรียญมีมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะแรงไม่แรงแค่ไหนกับตัวแสงยานุภาพของ Pepe ก็โชว์เข้าไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ Pepe ก็ได้แสดงแสงยานุภาพ Market Cap เนี่ยพลิกแซงตัว Uniswap ตัว Polygon ขึ้นเข้าสู่อันดับที่ 18 ของตลาดแล้วก็ถือว่าแบบโอ้โห หล่อๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า Pepe เนี่ยคือมาแรงอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นชิบะตัวที่ 2 อันนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับหลังจากที่ตลาดคริปโตมันคลึกครื้นมานานเนาะเหรียญมีมก็เป็นตัวปั๊มดึงตลาดเอาคอให้สูงขึ้นครับโดยเฉพาะเหรียญที่มาจากโซโลนานะมันก็มาแรงจริงๆแต่ก็เหรียญที่มาจากตัว Ethereum ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็เติบโตคู่กันมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงหลังที่เราจะได้เห็นเนี่ยเหรียญที่มาจากโซโลนาค่อนข้างที่จะเยี่ยมที่สุดเนาะเพราะว่าจุดสนใจสำคัญยังคงรักษาโมเมนตัมของสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเจ้า Pepe เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 79.94% เลยนะซึ่งตามข้อมูลของ CoinMarketCap เนี่ยเจ้า Pepe ก็พลิกแซงหน้าตัว Uniswap นะครับตัว Polygon อะไรพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นในตารางก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหเข้ามาแรงจริงๆ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยอดมากสำหรับเหรียญมีมเพราะเกิดใครชอบเหรียญมีมก็คงที่จะชอบข่าวนี้นะ ข่าวต่อมาครับก็เป็นข่าวธนาคารของตัว JP Morgan ในรัฐโอไฮโอนะครับเกิดระเบิดเนาะซึ่งก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่ามาจากอะไรนะอันนี้ก็เป็นที่น่าตกใจนะเพราะว่ายังไม่มีการรายงานข่าวมาเดี๋ยวรอข่าวสรุปมาอันนี้คือแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับก็ถือว่าอย่าให้มันมีผลกระทบอะไรกับตลาดเลยก็ถือว่าช่วงนี้แดงๆอยู่เนาะอย่าให้แบบว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงข่าวของลูน่าเนาะก็เป็นข่าวที่อัปเดตสำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คดีกำลังอยู่ในส่วนของการพิจารณาเนาะแล้วก็การพูดคุยกัน ซึ่งเป็นไปได้มากนะครับที่อเมริกาเนี่ยจะทำการลดในส่วนของหนี้หรือว่าลดค่าปรับลงเพื่อที่จะส่งตัวโดคอนผู้ร้ายข้ามแดนไปยังอเมริกา ซึ่งตอนนี้นะครับที่เขาบอกว่าจะส่งตัวโดคอนนะครับภายในเดือนนี้กลับกลายเป็นว่ามอนเตเนโกรเนี่ยทำการยกเลิกในการส่งตัวโดคอนไปยังเกาหลีและก็อเมริกาคือทำการยกเลิกแบบคือยกเลิกแบบดื้อๆเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นการดึงเกมนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการบอกว่าส่งแน่นอนส่งจริงๆ ส่งแบบมีหนังสือจากกลาโหมหรือมีหนังสือจากอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยสุดท้ายก็ยกเลิกได้อยู่ดีนะว่าแค่ปากกาอันเดียวก็สามารถเซ็นยกเลิกได้ ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเนาะ แล้วก็อเมริกาเตรียมพร้อมที่จะเจรจาแล้วก็ลดค่าปรับให้ แล้วก็สามารถที่จะส่งตัวโดคอนไปยังอเมริกาได้ ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากันว่าโอเค โทษมันจะเป็นยังไง ค่าปรับที่จะลดมาเท่าไหร่ ซึ่งจะมีการเจรจากันแบบลับๆนะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ก็นั่นแหละครับ แทนที่ว่าจะได้ไปแล้วจะได้รู้คดีตัดสินยังไงสักทีกลับกลายเป็นว่ายืดเยื้อเข้าไปอีกนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าปรับหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะครับเขาดึงเกมเอาไว้แบบนี้คือถ้าเกิดว่าเจรจาปุ๊บ TFL ทำการเจรจากับกลตอเมริกาว่าโอเค จะส่งตัวโดคอนจะอนุญาตให้โดคอนมาแบบไม่ดึงเกมมานะแต่ต้องลดค่าปรับให้นะถ้าไม่ลดค่าปรับเนี่ยก็จะดึงเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆอเมริกาเจอแบบนั้นขึ้นมา ถ้าเกิดบอกโอ้โหอยากที่จะสะสางคดีเนี่ยก็คงที่จะต้องนั่นแหละครับทำตามที่เขาพูดอาจจะมีการลดลงมาจนถึงทั้งสองฝ่ายพอใจ ถึงตอนนั้นโดคอนอาจจะได้ไปในส่วนของอเมริกาจริงๆแล้วคือส่งหมายไปอเมริกาเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องรอดูครับว่าตัว Luna 2.0 เนี่ยจะได้รับการเพิกถอนหรือเปล่า แต่ก็เป็นไปได้มากนะครับเพราะเกิดว่าดึงเกมแบบนี้มันก็จะเข้าอีหลองเดิมนั่นแหละครับเหมือนกับเหรียญอื่นๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะหรือยกตัวอย่างของตัวคุณแซมแบงก์แมนฟรีดก็ได้นะครับเจ้าของก็ไม่อยู่แล้วจับมาเปิดตัว 2.0 หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ไม่เกิดเนาะซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าจะทำการเปิดเหรียญใหม่เป็น 2.0 เหมือนตัวลูน่าแหละแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ได้เปิดนะแล้วก็ยกเลิกไปแล้วก็ทำการยื่นล้มละลายแล้วก็คืนเงินลูกค้าไปอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนี้มันจะออกมาเป็นแบบเดิมกับตัว FTX หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับตัว Terra Foundation Guard ก็เพิ่มความปลอดภัยของกองทุน LFG ที่กำหนดในการเปลี่ยนสินทรัพย์ที่ถืออยู่ไปยังกระเป๋าสตางค์อันใหม่ที่ solution มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะซึ่งอันนี้ผมอธิบายง่ายๆแล้วกันครับตัวที่ผมเคยให้ดูว่างบมันมีเท่าไหร่ถือเงินอะไรไว้เท่าไหร่พวกนี้ครับเขาจะมีการเปลี่ยน ตัว AVAX ตัว BSC หรือว่าตัวพวกนี้นะครับที่มันมีในกองทุนไปยังกระเป๋าใหม่ซึ่งอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนรออะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเขามาประกาศว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอ มีการโยกย้ายเงินอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรือไม่ต้องไปตกใจให้เกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้นะมันกำลังมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ย้ายเงินทุนไป ซึ่งอาจจะมีการต่อรองราคาค่าปรับอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอธุรกรรมก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะ dump หรือเขาจะเทนะ ก็คือเห็นว่าโอเค มันมีการเปลี่ยนกระเป๋าเฉยๆนะ เพื่อรออะไรบางอย่างนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนกระเป๋าไปถูกไหมครับ แต่ก็ยังสามารถติดตามได้จากตัวLuna Foundation Card Research ได้เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่ายังมีตัวติดตามให้เราได้ดูอยู่ว่าอะไรไปยังไงที่ไหนยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะให้ตารางดูครับว่ามันมีเงินอะไรอยู่เท่าไหร่บ้างตามนี้เลยนะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ